มีข้อกำหนดหรือว่าข้อกติการ่วมกันไหมคะว่า เส้นของเขาอยู่ตรงนี้เราห้ามก้าวข้ามเส้นนี้ไปอะค่ะ
ห้ามแบบไม่ไม่ให้มีเพื่อนเป็นเกย์หรือผู้ชายหรือทอมที่เป็น ลักษณะภายนอกเป็นไม่ใช่ผู้หญิงอ่ะอันนั้นคือคือถ้าไปคุยหรืออะไรก็คือไม่ได้
อืม
เวลาที่เหลือมีอยู่ไม่มาก ผมอยากจะใช้เวลานี้ในการสื่อสารกับพี่น้องประชาชนที่สู้ในเรื่องความเท่าเทียมทางเพศ มาก่อนพวกผม ว่าสังคมได้เปลี่ยนไปแล้วเรารู้สึกผิด และในฐานะผู้แทนเราขอโทษ ขอโทษกับคน หลายกลุ่มที่เป็นครอบครัวกันมา สี่สิบห้าสิบ ปีแต่ในนาทีที่ต้องชี้เป็นชี้ตายเขาไม่มีสิทธิ ที่จะสามารถบอกได้ว่าควรที่จะรักษาพยาบาลคู่ชีวิตของเขาหรือคนที่เขาใช้ชีวิตมาด้วย สี่สิบห้าสิบ ปีได้อย่างไร
ลิ้นกับฟันส่วนใหญ่ทะเลาะกันเรื่องอะไรมันมาถึงปลายทางที่ฟ้องหย่าหรือว่ามีคดีความกันมากมาย กันได้ยังไงครับ
ถ้าเป็นหนักหมายถึงว่าที่ช่วงที่เริ่มมีปัญหาเยอะใช่ไหมคะ น่าจะเป็นช่วงที่ เอ่อคุณทีมเขาออกจาก งานมากกว่าแล้วก็เขาก็เกิดความเครียดแหละ
ครับ
ก็เข้าใจ แต่ว่า พอเครียดเยอะๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเป็น คนที่จะต้อง support
อืม
อารมณ์ตรงนั้นนะบางทีมันจะมีผลกระทบกับลูกไหมคะ
ครับ
เพราะเราเรารู้ตัวเลยว่าถ้าเกิดเราเป็นแม่ที่ไม่อารมณ์ไม่คงที่อะ
อืมอืม
อืมดูลูกไม่ได้
ตัดสินใจหย่าไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องเล็กนะตาย
แต่ว่าเรื่องเรื่องเล็กๆสะสมมัน ความอดทนมันก็หมดได้ไหมคะหมายถึงว่าเรื่องเรื่องเล็กๆเล็กๆเล็กๆร่วมกันอะ
อ่า อย่างเช่นอะไรบ้าง
ใช่ไหม เรื่อง อืม ชมพระเอก Iron Man ว่าเซ็กซี่จังเลยแล้วก็แบบ ก็ไม่ได้หมายถึงว่า